ได้รับอะไรมากมาย ทั้งด้านลบด้านบวกเนาะ มันก็เลยมาถึงได้ท่อนที่ว่า หลังจากขอบคุณจากใจที่ให้สาวดอยได้มีที่ยืน แล้วก็ผ่านวันและคืน ก็เหมือนต้องเราฝ่าฟันกับหลายอย่างเนาะ ฝ่าคลื่น คลื่นที่มันถาโถม จนบางทีในการทำช่องของเราก็แทบจะหมดแรงเหมือนกันนะ แต่โชคดีที่มันได้กำลังใจจากเพื่อนๆ มันก็เลยทำให้เรามีแรงสู้ก็คือ ผ่านวันและคืน ฝ่าคลื่นถาโถม จนแทบหมดแรง สายทางโลกโซเชียล การทำ YouTube เนี่ยมันก็คือเหมือนเราเป็นสายทางที่เราเดินอยู่เนาะ สายทางที่เดินเนาะ ต้องเผชิญกับการทิ่มแทงทุกอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดคอมเมนต์อะไรต่างๆ นั่นแหละคือการมาทิ่มแทงจิตใจของเรา ทิ่มแทงหูตาจมูกลิ้นกายใจของเรา เราต้องฝ่า เราต้องเผชิญกับมันตรงนี้ ก็นี่แหละ สายทางที่เราเดิน ต้องเผชิญกับการทิ่มแทง หากแม้นว่าใจของเราทุกคนไม่แกร่ง เนาะ หากแม้นว่าใจไม่แกร่งเนาะ ก็คงสิ้นแรงหมดกำลังใจไปแล้ว คือสาว <chuckles> ดอยคิดนะ นั่งคิด คิด เขียนลง คิด เขียนลง ก็มานั่งแก้หลายครั้งอยู่นะ แบบนี้ เอ๊ะ แต่พออันนี้ไปแล้วก็ กลับมาคิดได้ แบบนี้ไม่เอาดีกว่าเนี่ย น้องจีบเปายังอยู่เนาะ น้องเมเม เอาเป็นกำลังใจ คุณนวลจันทร์เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เช่นกัน สาวดอยก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ถึงแม้จะไม่ได้ทำช่อง ทุกคนก็มีชีวิตมีลมหายใจ ต้องดำเนินชีวิตต่อไป ถึงแม้จะไม่ได้ทำช่อง YouTube ก็ตาม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันเนาะ ขอให้ฝ่าฟันอุปสรรคแคล้วคลาดจากสิ่งร้ายๆใดๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราหลบหลีกอะไรไม่ได้หรอก เพราะว่าเรามีวิบากกรรม ทุกคนจะเป็นกรรมดีหรือไม่ดี ถึงเวลาเราก็ต้องเวียน แต่ถ้าเรา มีฐานความคิดที่ว่ามีฐานความคิดดี พูดดี ทำดี สามทางนี้แหละคือหลัก ถ้าเรามีพลังตูนไว้ใน3ทางนี้ สิ่งร้ายๆที่ว่ามันร้ายมากก็จะเบาลงเนาะ ที่เบาๆก็อาจจะแคล้วไปเนี่ย สายทางที่เดินต้องเผชิญกับการทิ่มแทง หากแม้นว่าใจไม่แกร่งคงสิ้นแรงหมดกำลังใจ เนาะ แล้วก็มาถึงตรงช็อตที่ว่าสัจธรรม สัจธรรมนำใจจึงไม่หวาดหวั่นทุกคนนะ ถ้าเราอยู่กับความจริง ยอมรับความเป็นจริง ยอมรับในสิ่งที่มันเป็นจริง ถ้าเราอยู่กับใจของเราอยู่กับจุดเนี้ยนะ คือถ้าเรามีสัจธรรมนำใจ เราจะไม่หวาดหวั่นอะไรทั้งนั้น เพราะว่าความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย เป็นสิ่งที่ไม่มีใครหลบหลีกได้นะ ถ้าเรายอมรับกับมันอย่างหมดจิตหมดใจตรงนี้ เราก็ไม่หวาดหวั่นอะไร ไม่ว่าจะเจออะไรฉันก็ไม่หวาดหวั่น <chuckles> เนาะ สัจธรรมนำใจจึงไม่หวาดหวั่น แล้วก็ขอบคุณพลังแรงใจ นะ พอมาจะผมพูดเป็นพูดนะขอบคุณพลังแรงเชียร์เนาะ ขอบคุณพลังแรงเชียร์ที่ให้กันเรื่อยมา แรงเชียร์ที่ผลักดันให้กันเรื่อยมา แค่1ไลค์1แชร์1ซับ ที่ให้กันมาก็เป็นสิ่งที่ล้ำค่าสำหรับเจ้าของช่อง YouTube ทุกคนสาวดอยคิดอย่างนี้นะ1ไลค์1แชร์1ซับที่ให้กันมาคือสิ่งล้ำค่า ที่ช่วยเยียวยาให้กับเจ้าของช่องอย่างสาวดอย ที่ช่วยเยียวยาให้จนมีวันนี้นะคะผ่านมาจนเปิดสร้างรายได้ได้ทุกอย่างก็ขอบคุณจากใจมาในรูปแบบอยากจะมาในรูปแบบเพลง เพราะไม่เพราะไม่ได้สนใจตรงนี้ จะถูกคีย์จะถูกจังหวะจะถูกทำนองอะไรเหมือนที่บรมครูเขาแต่งกันหรือเปล่าไม่ได้สนใจตรงนี้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ รูปแบบหลักการ ของอะไรใครเขาก็คือของเขาไม่ใช่ของเราเนาะของเราก็คือของเรา สาวดอยแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนมอบให้เรา เราก็ ยังไงล่ะสาวดอยไม่มีอะไรนอกจากคำอวยพรก็เหมือนที่ได้อวยพรให้ทุกครั้งนั่นแหละ สิ่งใดที่ให้กันมาขอจงกลับคืนไปหาทุกท่านทุกคนหมื่นเท่าพันทวีทั่วกัน สาธุ